ในข้อที่2เนี่ยนะคะเขาบอกว่าพจน์แรกของตัวหารไปหารพจน์แรกของตัวตั้งนะคะแล้วก็นำผลที่ได้ไปคูณตัวหารนะคะแล้วก็จากข้อ3ไปลบออกจากตัวตั้งนะคะแล้วก็ จากข้อ4นำไปเป็นตัวตั้งใหม่นะคะอันนี้ครูก็สรุปมาให้เนาะโอเคเดี๋ยวคณิตศาสตร์เนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นวิชาที่ฝึกทักษะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาทำสัก2ข้อเนาะวันนี้ก็จะทำให้เป็นตัวอย่างแต่ว่ามันก็สรุปมาเป็นหลักการแล้วนะคะ มาดูข้อแรกนะคะข้อแรกก็จะเป็น x กำลังสองนะคะบวก 6x ลบ72นะคะแล้วก็หารด้วย x ลบ6นะคะซึ่งในการหาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการหารยาวนั่นเองนะคะ โอเคมาดูกันเลยจ้า ทีนี้เราก็เขียนตัวตั้งนะคะก็จะเป็นx กำลังสองนะคะ บวก 6x ลบ72นะคะ ก็ให้เรา เขียนตัวตั้งไว้ข้างในแล้วก็ตัวหารนะ x ลบ6ไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ มาดูขั้นแรกทำยังไงนะคะขั้นที่1เนี่ยก็เรียงพจน์เรียบร้อยแล้วคำว่าเรียงพจน์เนี่ยก็คือ ให้เรียงดีกรีนะคะจากมากไปน้อย ก็อย่างตัวแรกก็ดีกรีกำลังสองกำลังหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่มีเนาะ โอเคทีนี้ก็ ขั้นที่2นะคะพจน์แรกนะคะของตัวหารไปหารพจน์แรกของตัวตั้งนะคะ ก็คือให้เอาตัวนี้นะคะมาหารตัวนี้ นะหรือว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกลัวว่ามันจะยังไงนะคะ เราก็เอามาเขียนไว้ข้างนอกก็ได้เนาะ ก็จะเป็น x กำลังสองนะคะหาร x ซึ่งมันก็จะได้เท่ากับ x ถูกไหมคะ พอเราได้ค่าตัวนี้ให้เราเอามาเขียนนะคะเป็นผลลัพธ์ที่ข้างบนนะคะ ก็จะได้ x นะคะทีนี้พอเราได้แล้วว่าเอามาหารกันแล้วนะคะ เราก็เอา x เนี่ยมาคูณด้วย x ลบ6อีกทีหนึ่งนะคะก็คือนำผลที่ได้ไปคูณตัวหารนะคะข้อที่3เราก็จะเอาผลมาคูณตัวนี้นะคะ โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวครูเขียนไว้เล็กๆทางนี้เนาะเผื่อว่าพวกเราได้ไว้ดูนะคะ มันก็จะเป็น x นะคะคูณกับ x ลบ6นะคะ ก็จะได้ x กำลังสองลบ 6x ถูกไหมก็ต่อเนื่องในเรื่องของการคูณนะคะการคูณพหุนาม ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะ โอเคพอเราได้ผลลัพธ์แล้วเราทำยังไงนะคะเราก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะได้ x กำลังสองเนาะเดี๋ยวครูลบก่อน x กำลังสองลบ 6x นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการหารปกตินะคะก็เอามาลบกันนั่นเองนะคะปึ๊บ ทีนี้ตัวนี้ก็นะคะได้ศูนย์แน่นอนถูกไหม เนี่ยก็คือได้ศูนย์นะคะ แล้วก็มันจะมีชุดนี้ 6x ลบลบ 6x นะคะซึ่งถ้าเกิดว่ากลัวว่างงยังไง เราก็สามารถมาทดได้อีกนะคะ ก็จะเป็น 6x นะคะ ลบกับลบ 6x เห็นไหมนะเดี๋ยวบางคนเนี่ยถ้าให้เป๊ะนะคะก็เราต้องมาทดข้างนอกดูนะลูกบางคนเนี่ย6 6ไม่ใช่ เอาบวก6ลบ6ใช่ไหมบางคนก็คิดว่าเป็น0เลยถูกไหมคะแต่ถ้าให้ confirm เนี่ยอาจจะแบบ ในขั้นแรกเนี่ยเรายังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะก็สามารถเอามาตั้งคูณกันแบบนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้ 6x บวก 6x ถูกไหม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับ 12x เนาะ เดี๋ยวกูขยับมาทางนี้ปึ๊ด ก็จะได้ 12x นะคะ ได้ 12x โอเคนั่นก็คือตรงนี้ 12x นะคะ ทีนี้ข้างบนเราก็ดึงลงมาใช่ไหมนะคะก็จะเป็นหลักการหารปกตินะคะ ก็จะเป็นลบ72เนี่ยค่ะจบใน1รอบนะคะทีนี้พอรอบต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นหลักการเดียวกันเลยนะคะก็คือ ให้เอา เนี่ยให้เอา x มาหารเนี่ยเอามาหารกันนะคะก็คือข้อ2เลยเพราะว่าเราเรียงพจน์อยู่แล้วถูกไหมพจน์แรกของตัวหารไปหารพจน์แรกของตัวตั้งนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะได้เป็น 12x 12x หารด้วย x เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 12 ถูกไหมนะคะ ทีนี้พอได้ 12 ปุ๊บ เราก็เหมือนเดิม เราก็เอามาใส่ตรงนี้ถูกไหมคะ มันเป็นค่าบวก เราก็ใส่บวกนะคะ ก็จะเป็น บวก 12 นะคะ พอได้แล้วทำยังไงต่อคะ เราก็เอามาคูณแบบตะกี้จำได้ไหมนะคะ เอามาคูณตัวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทำไปหลายๆข้อเนาะ เราก็จะ มีความชำนาญมากขึ้นนะคะ ครูมาเขียนเล็กๆไว้อีกเนาะ เผื่อเราจะได้ไม่ลืมนะคะ ก็จะเป็น12 นะคะ คูณกับ x ลบ6นะคะ ก็จะได้เป็น 12x ลบ72 นะคะ พอเราได้แล้วเราก็เอามาเขียนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวครูลบก่อนเนาะ 12x ลบ72 นะคะ ก็ลบกันเป็นไงคะ ได้ 0 พอดีเลย นะคะ ตรงนี้ก็คือลบ 72 บวก 72 ถูกไหมคะ ก็จะเป็น 0 เนาะ โอเค มันก็จะได้เป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นการหารลงตัวนะคะสำหรับข้อแรก ก็เอามาสรุปนะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์นะคะ ก็คือข้างบนนั่นเองนะคะ ก็คือ x บวก 12เนี่ยค่ะ จบ 1 ข้อ โอเค ได้ไหมนะคะ งั้นเดี๋ยวมาเพิ่มความชำนาญมากขึ้นนะคะ มาเราจะเป็นx กำลัง 4 นะคะ บวกด้วย 2x กำลัง 2 นะคะ บวก 1 แล้วก็หารด้วย x กำลัง 2 ลบ x บวก 1 นะคะ ทีนี้ครูบอกแล้วว่านะคะ ในเรื่องของการเรียงดีกรีเนี่ย เราจะเห็นว่า x กำลัง 4 นะคะ แล้วมันมา x กำลัง 2 เลยถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่หายไปก็คือ x กำลัง 3 นะคะ คือถ้ามันไม่มีให้เราเพิ่มดีกรีเข้าไปนะคะ ก็จะ x กำลัง4นะคะ แล้วก็ x กำลัง3มันไม่มีนะคะเราก็เพิ่มไปเลยนะคะก็เป็น x กำลัง3นะคะบวก2 x กำลัง2แล้วก็บวก1นะคะ แล้วก็ตัวตั้งก็เอามาเนาะก็จะเป็น x กำลัง2ลบ x นะคะแล้วก็บวก1ทีนี้เราก็มาคิดปกติเลยนะคะ คิดปกติก็คือในขั้นแรกก็ต้องเอามาหารกันถูกไหมนะก็จะเอา ตัวหารนะคะกับตัวตั้งเนี่ย ก็จะเป็นx กำลัง4หาร x กำลัง2ก็จะได้เท่ากับ x กำลัง2นะคะพอได้แล้วเราก็เอาใส่ไว้ตรงนี้ถูกไหมแล้วก็ คูณด้วยตัวนี้นะคะก็ตามขั้นตอนที่ครูบอกไปเหมือนข้อที่1นะคะ โอเคเดี๋ยวลบก่อนเนาะ นะคะก็จะเป็นx กำลัง2ก็ไว้ข้างบนเนาะก็จะเป็น x กำลัง2แล้วก็เอามาคูณกันนะคะ ครูเอามาเขียนไว้ข้างๆแล้วกันเนาะเผื่อเด็กๆไว้ดูนะคะ ก็จะเป็น x กำลัง2คูณกับ x กำลัง2ลบ x บวก1นะคะ ก็จะได้ x กำลัง4นะคะ แล้วก็ลบ x กำลัง3นะคะ แล้วก็บวก x กำลัง2นะคะ ก็เราก็จะเอาไปใส่ไว้ตรงข้างบนนะคะ ก็จะเป็นผลลัพธ์ก็คือ x กำลัง4นะคะลบ x กำลัง3นะคะบวกด้วย x กำลัง2ก็ตั้งหารปกติเลยนะคะ ทีนี้ก็มาดูอีกนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้มันก็ได้0ถูกไหมนะคะใน x กำลัง3เนี่ยมันไม่มีถูกไหม ครูขยายนะคะ เราก็ใส่0เพราะฉะนั้นค่าตรงนี้มันจะเท่ากับ0นะคะ เนาะ เดี๋ยวลบก่อน ทีนี้มัน0ยังไงนะคะพอเราเอามาเขียนเนาะ มันก็จะเป็น0 x กำลัง3ลบกับ แล้วก็ลบ x กำลัง3นะคะ ก็จะได้เท่ากับ x กำลัง3ถูกไหมเพราะตรงนี้มันก็คือมีค่าเท่ากับ0นะคะลบเจอลบก็เป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผลลัพธ์ก็คือมันจะได้ x กำลัง3นะคะได้ x กำลัง3แล้วก็ บวกด้วย เช็คเรื่องการบวกลบพหุนามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่อีก 2x กำลัง2ลบ x กำลัง2นะคะ ก็จะเป็น 2x กำลัง2แล้วก็ลบ x กำลัง2ก็จะได้2ลบ1ใช่ไหมก็จะเป็น x กำลัง2นะคะ นะ ละเอียดมากๆนะคะตามดูทีละขั้นตอนนะจ๊ะ มันก็จะเป็น นะคะ x กำลัง2 x กำลัง2แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะคะมันต้องมี x นะคะเดี๋ยวครูใส่เข้าไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีดีกรีถูกไหมมันต้องเรียง x กำลัง2บวก 0x นะคะแล้วก็บวก1นะ ตรงนี้ข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็น ดึง 0x ลงมานะคะ บวก 0x ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีค่าเท่ากับ0นะคะแต่ว่าใส่ไปนะเราจะได้ทำตามขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวนะ ก็จะได้ 0x นะคะทีนี้เราก็เอามาหารเหมือนเดิมนะคะ เอามาหาร ก็จะเป็น x กำลัง3หารด้วย x กำลัง2นะคะก็จะเป็น x กำลัง3นะคะ หารด้วย x กำลัง2เท่ากับ x ถูกไหม มันก็เลยได้นะคะ มันก็เลยได้บวก x นะคะแล้วก็เอาไปคูณเนาะก็จะเป็น x กำลัง3นะคะ เดี๋ยวเอาสีน้ำเงินเหมือนกันเนาะ ก็จะเป็น x กำลัง3แล้วก็เป็น ลบ x กำลัง2นะคะ x คูณ1ก็ได้เป็น x นะคะ ก็บวก x นะคะลบกันปื๊ดนะคะ ตรงนี้ก็จะได้1ลบลบ1ใช่ไหม ข้างหน้าคือได้0แน่นอนนะคะ ตรงนี้ มันก็ เป็น0ถูกไหมจับมาทีละคู่นะคะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะ คู่นี้บ้างเนาะ x กำลังสองลบกับลบ x กำลังสองก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็น1บวก1ใช่ไหม ถ้าครูเอามาเขียนนะคะ ตรงนี้ดูนะ ก็จะเป็น x กำลังสองลบกับลบ x กำลังสองนะคะ ก็จะได้ x กำลังสองบวก x กำลังสองซึ่งมันเท่ากับ 2x กำลังสองนั่นเองนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์มา ก็จะเป็น 2x กำลังสองนะคะ ลบ x แล้วทีนี้เราก็ดึงตัวนี้ลงมานะคะบวก1ไงต่อเสร็จแล้วยังหลายขั้นตอนมากนะคะก็ดูทีละสเต็ปไปนะคะ ทีนี้ก็เอามาหารอีกเหมือนเดิมนะคะมันก็ยังไม่จบนี่เอามาหารกันเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น 2x กำลังสองนะคะ 2x กำลังสองหารด้วย x กำลังสอง ซึ่งมันเท่ากับ2นั่นเองนะคะ เราก็ เอาไปใส่ตรงนี้ถูกไหมก็เป็นบวก2นะคะ แล้วก็เอา2มาคูณในชุดนี้เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะได้2คูณกับ x กำลังสองลบ x บวก1เดี๋ยวเอามาตั้งไว้นะคะ2คูณกับ x กำลังสองลบ x บวก1นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 2x กำลังสองลบ 2x บวก2นะคะ ก็เอามาเขียนเลยนะคะ ก็จะได้ ลบ ก็จะเป็น 2x กำลังสองนะคะ แล้วก็ ลบ 2x นะคะลบ 2x นะคะแล้วก็บวก2แบบนี้นะคะปื๊ดแล้วก็ลบกันเหมือนเดิมนะคะข้างหน้าก็เป็น0แน่นอนถูกไหมก็จะเป็น x ลบกับลบ2นะคะก็ได้1ใช่ไหมก็เป็น 1x นะคะลบ1เนาะ ก็จะได้เศษนะคะก็คือ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือจบแล้วนะคะ เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อน นะคะ ก็จะได้เศษ x ลบ1นะคะ ก็สรุปนะคะสรุป จะได้ผลลัพธ์ก็คือ x กำลังสองนะคะ x กำลังสองบวก x บวก2นะคะ เศษก็คือ x ลบ1อันนี้มันก็จะมีเศษด้วยคือทำไมเราต้องจบนะคะทั้งที่มัน x x เนี่ยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันคือเลข2แล้วนะคะ
โอเควันนี้ก็เรียนวิทย์กับครูอ้อยก็ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปก็ได้หรือว่าอยากให้ ครูเพิ่มเนื้อหาเรื่องไหนก็คือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะงั้นก็วันนี้ก็ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย